สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ toffee cake นะคะในสูตรสำหรับอบกันค่ะ สูตรนี้นะคะแอนทำออกมาเป็นเนื้อขนมที่เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ พิมพ์ที่แอนใช้เป็นพิมพ์ขนาด 2 ปอนด์ค่ะ สูตรนี้แอนไม่ได้นำเข้าอบรอบที่2นะคะ หน้าเขาก็เลยไม่แข็งเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้แอนแช่ตู้เย็นเอาอะค่ะ ยิ่งถ้าเกิดแช่หลายวันนะคะ 2-3 วันเขาก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้น แล้วก็เกาะตัวหน้าเค้กมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อนุ่มมากๆเลยทีเดียวค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แอนไม่ได้ใช้ผงกาแฟนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำให้เด็กๆทานก็ทำได้เลยค่ะ ใช้แต่เฉพาะผงโกโก้นะคะ เนื้อนุ่มน่าทานทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีประมาณนี้ค่ะ พอเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ แอนก็จะทำการร่อนแป้ง ผงฟู เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ผงโกโก้ แอนใช้เป็นผงโกโก้สีเข้มของทิวลิปค่ะ ร่อนรวมกันประมาณ1รอบ แป้งที่แอนใช้นะคะ แอนใช้เป็นแป้งเค้กตราพัดโบกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแป้งสาลีชนิดอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นแป้งสาลีที่โปรตีนสูงๆก็ร่อนหลายๆรอบหน่อยก็ได้ค่ะ เพื่อที่ตัวเนื้อเค้กจะได้ออกมาเป็นเนื้อนุ่มๆนะคะ แต่ครั้งนี้แอนร่อนประมาณ1รอบนะคะ ก็โอเคละนี่ค่ะ แล้วเราก็พักส่วนผสมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำไข่ไก่นะคะ แยกไข่แดงออกมาค่ะ ใช้ไข่ไก่ 4 ฟองเบอร์2นะคะ ตอนแยกไข่แดงก็พยายามแยกอย่าให้มีไข่แดงตกลงไปที่ไข่ขาวนะคะ ผสมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึง ไข่ไก่ที่ใช้เนี่ยให้เพื่อนๆใช้เป็นไข่ไก่ที่สดหน่อยนะคะ เวลาตีมือแรงเนี่ยจะได้แบบขึ้นฟูได้เร็วนะคะ เติมนมจืดค่ะลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ ก็นำน้ำมันรำข้าวค่ะ ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ แล้วก็คนจนส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้ว ให้เพื่อนๆนำของแห้งที่เราร่อนรวมกันไว้นะคะ มาแบ่งผสมค่ะ แล้วก็คนนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ใช้เวลาคนที่นานขึ้นได้นะคะ ก็เอาแค่ว่าเขาพอละลายอะค่ะ มันจะละลายช้าสักนิดนึง เพราะว่ามันมีทั้งแป้งนะคะ แล้วก็มีทั้งผงโกโก้ แต่ก็ไม่นานมากอะค่ะ คนไปเรื่อยๆ ใช้วิธีแบ่งผสมนี่แหละจะดีกว่าแบบผสมลงไปทีเดียวนะคะ พอคนจนกระทั่งแน่ใจว่าส่วนผสมทุกอย่างละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปนำไข่ขาวที่เราแยกไว้นะคะ มาตีเมอแรงค่ะ ไข่ขาวแยกไว้เนี่ยตอนที่แยกให้ใส่ในชามผสมที่แห้งๆนะคะ แล้วก็ใช้ ตีด้วยสปีด กลางๆก่อนนะคะ จนเขาขึ้นฟองหยาบ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแอนก็เติมน้ำมะนาวไปสัก2ช้อนชา แล้วก็ใช้สปีดสูงสุดนะคะ ตีต่อเนื่องไปจนกระทั่งตั้งยอดอ่อน ระหว่างตีนะคะ ก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แอนแบ่งใส่น้ำตาลทรายประมาณ 3-4 รอบอะค่ะ แล้วก็ตีด้วยสปีดสูงสุดต่อเนื่องประมาณสัก2นาทีอะค่ะ เขาก็ตั้งเป็นยอดอ่อนๆแล้วค่ะ การที่จะตีแล้วเมอแรงตั้งยอดได้เร็วนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องใช้ไข่ไก่ที่สดแล้วก็ใหม่ แล้วก็เวลากรรมวิธีในการแยกไข่ไก่อะค่ะ ก็ต้องใช้แบบถ้าเป็นมือก็ต้องเป็นมือที่แห้งสนิทไม่มีน้ำไม่มีไขมันเข้าไปปน ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเวลาเราตีเมอแรงแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นฟูไม่ตั้งยอดนะคะ ใครมี cream of tartar นะคะ จะใส่แทนน้ำมะนาวก็ได้นะคะ ไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวไป นะคะ พอตีทุกอย่างเมอแรงได้แล้วนะคะ ตั้งยอดอ่อนแล้ว เราก็นำมาผสมนะคะ กับตัว batter ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ใช้ไม้พายนี่แหละค่ะ ตะล่อมนะคะ เบาๆ แล้วก็เบาๆแต่ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมอแรงเขาจะยุบตัวซะก่อนนะคะ แล้วแอนก็ใช้วิธีว่ามาผสมในชามเมอแรงนะคะ ที่ตีไว้เพื่อที่ ส่วนผสมทุกอย่างจะได้ใช้หมดเนาะ ไม่เหลือติดก้นชาม แล้วก็ไม่สูญหายไปไหน พยายามคนไอ้ตรงกลางด้วยนะคะ อย่าให้เขาเป็นไตนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเค้กนึ่งออกมาแล้ว เอ้ย อบออกมาแล้วมันจะเป็นไตอะค่ะ นี่ค่ะ พยายามคนให้ทั่วนะคะ ระวังในส่วนของตรงกลางอะ บางทีมันตกตะกอนอยู่เราไม่รู้ จากนั้นก็นำมาเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่ใช้แอนใช้เป็นพิมพ์เค้กกลมขนาด 2 ปอนด์นะคะ รองด้วยกระดาษไขค่ะ ทาด้วยเนยที่ก้นพิมพ์นะคะ น้ำมันพืชก็ได้ แล้วก็รอบๆพิมพ์ เนาะ แล้วก็กระแทกกระแทกพิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ไล่ฟองอากาศสักหน่อย ตอนตีเมอแรงตอนท้ายสุดอะค่ะ หลังจากที่ตีแล้วนี่ให้เพื่อนๆไล่เขาเรียกว่าตีด้วยสปีดต่ำอีกสัก1นาทีนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศด้วยนะคะ เพื่อตัดฟองอากาศออก แล้วก็นำเข้าอบค่ะ อบไฟต่ำๆค่ะ 160 องศาเซลเซียส อบนาน 50 นาทีนะคะ ไฟบนล่าง นี่ค่ะ อันนี้ตัวหน้าขนม เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่แบบไม่ชอบเค้กที่แบบทาหน้าครีมหนาๆ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ชอบทานแห้งๆกับชาอะไรเงี้ย แอนว่าอันนี้ก็โอเคนะ ทานได้เลยอ่ะ อร่อยอีกแบบนึงด้วย มันนุ่มจริงๆค่ะ <laughs> ทานเพลินเลยแหละ 2 ปอนด์นี่แอนทานเกือบหมดนะคะ ชิมไปชิมมาอร่อยอะ่ะ ยิ่งแบบแอนชอบเค้กที่มันด้านหน้าเป็นถั่วเนาะ toffee cake นี่โอเคเลย จากนั้นเราก็พักไว้ก่อนค่ะ จะนำเค้กไปเข้าตู้เย็นก่อนก็ได้นะคะ ให้พอเขาแบบเริ่มเย็นตัวลงก็นำเข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวก็ได้ หรือจะไว้อย่างนี้ก็ได้ จากนั้นก็มาทำในตัวของตัวทอฟฟี่ซอสนะคะ โดยการที่ผสมทุกอย่างอะค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมก่อน ไม่ว่าจะเป็นนมจืดน้ำตาลทรายนะคะ วิปปิ้งครีม หรือแล้วก็แป้งกวนไส้ คนจนกระทั่งเขาละลายเข้ากันก่อน ใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ แล้วก็คนจนผงโกโก้ละลาย จากนั้นก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาแบบว่าเริ่มเดือดอะเริ่มเดือดเดือดแล้วก็ใส่เนยลงไปอะค่ะ หรือจะใส่ลงไปเลยก็ได้ นะ แล้วก็คนให้เนยละลาย เคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะ พอเขาเริ่มหนืดหนืดหน่อย เราก็ใส่ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป เม็ดมะม่วงหิมพานต์แอนใช้เป็นแบบที่อบแล้วอะค่ะ ที่ใส่เป็นที่ขายอยู่ตามมินิมาร์ทอะซื้อมาที่ bake แล้วนะ ใส่ลงไปเลย แต่ถ้าเกิดใครมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ซื้อติดบ้านไว้นะคะ ก็นำไปคั่วนะคะในกระทะหรือว่าอบก่อน แล้วก็นำมาใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือใครมีถั่วอัลมอนด์มีอะไรที่ชอบนะ แอนว่าทำใส่ลงไปยิ่งเยอะๆยิ่งอร่อย แล้วก็คนจนเขาเนี่ยค่ะข้นๆ แล้วก็เดี๋ยวเรานำมาราด พอดีตอนที่ราดแบตแอนหมดนะคะ เลยแบบไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ ไม่ทันจริงๆอะ ตอนเปลี่ยนแบตก็เลย ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะไม่หยดไง ก็เลยใส่ลงไปเลย ราดลงไปเลย ได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะจะนำเข้าอบนะคะ โดยใช้ไฟบนประมาณ 190-200 องศานะคะ อบนานประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ให้หน้าข้างบนแข็งๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าแอนไม่ได้นำเข้าอบอะค่ะ แอนนำเข้าตู้เย็นเลย แช่ค้างคืนไว้เลย แล้วก็เช้านำมาตักทานค่ะ แต่ปกติที่เขาไขๆกันนะคะ เขาก็จะนำเข้าอบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้หน้าข้างบนนี่มันเซ็ตตัวแล้วก็แข็งๆหน่อยนะคะ เวลาตัดก็จะตัด ง่าย นี่ค่ะเนื้อนุ่มมากๆเลยอะค่ะสำหรับชิฟฟ่อนเค้กนะคะ สูตรนี้นะคะ ลองทำดูนะสำหรับ toffee cake นะคะ เนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆ ทำไม่ยากด้วย สูตรนี้ได้ประมาณ 2 ปอนด์ค่ะ ถ้าชอบลองทำทานดูนะคะ ฝากไว้ค่ะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ในการทำขนมนะคะสำหรับ toffee cake นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้เตาอบนะคะ เนื้อนุ่มมากๆเลยทีเดียว นะ เนื้อข้างในจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบที่แบบให้หน้าเขาแบบอย่างเงี้ยค่ะฉ่ำๆแบบนี้ก็ไม่ต้องเข้าเตาอบอะค่ะ แช่ตู้เย็นเดี๋ยวเขาจะสีเข้มขึ้นเมื่อผ่านไป2วันนะคะ เพราะว่าแอนกว่าจะทานหมดก็ประมาณ2วัน แต่ถ้าเข้าตู้เย็นคืนนึงเนี่ยเช้ามาเนี่ย ก็เขาก็เริ่มแบบแข็งตัวข้างบนนะคะ แต่ไม่ถึงกับแข็งมาก แต่ถ้าใครแบบอยากได้แบบ toffee cake ที่แบบข้างหน้ามันเนื้อแข็งๆหน่อยเนาะ ก็นำเข้าอบไฟบนอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนท้าย ลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ